ปีนี้ธุรกิจของคุณก็ยังคงประสบปัญหาอยู่ใช่ไหม เคยสงสัยประเด็นเหล่านี้กันบ้างหรือเปล่า รายการ Podcast คู่ใจ SME ไทยจาก Sellsuki กลับมาแล้ว รายการที่จะพาคุณล้วงลึกเจาะประเด็นร้อนแรงที่เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เตรียมพบกับเนื้อหาเข้มข้นขึ้นกว่าซีซั่นแรก พร้อมเปิดตัวพิธีกรคนใหม่
ขายของออนไลน์เนี่ยช่วงนี้ลำบากขายไม่ออก ยอดขายไม่เดิน สร้างยอดขายไม่ได้ ลูกค้าหายหมด
ของมันขายไปมันต้องเติมมันต้องเติมมันต้องเติม แต่เขาไม่รู้ว่าตัวเองต้องเติมอะไรบ้างเนื่องจากอะไรเขาไม่มี stock management
จริงๆ เวลาทำเอ่อธุรกิจบนอีคอมเมิร์ซอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ร้านแต่ร้านเนี่ยแตกต่างแต่ไม่แตกแยก
ทำงานกับ Gen Z เนี่ยทำงานด้วยยาก บางคนก็บอกว่าไม่อยากจะรับ Gen Z เข้าไปทำงานในองค์กรแล้ว
ถ้าเราอะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ไม่ทันคู่แข่ง มันก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราอะเสียลูกค้าได้เหมือนกัน
ผมเนี่ยขายของออนไลน์นะครับ แล้วผมให้ญาติสนิทมิตรสหายทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเปิดบัญชีคนละเล่มแล้วให้ลูกค้ากระจายโอนเงินมาที่บัญชีคนอื่นเนี่ยที่ผมได้บอกไป ไม่ได้โอนที่ผมคนเดียวครับ อย่างเงี้ยผมก็รอดใช่ไหมครับ
คือเราอาจจะรู้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้าเท่าไหร่ แต่เราอาจจะไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียลูกค้าไปแล้วกี่คน
ถ้าเราต้องใช้ เค โอ แอล หรือ Influencer ตลอดเวลาเนี่ยค่อนข้างสิ้นเปลืองถูกไหมคะ
พาโตนะ Podcast Season สอง รายการที่จะพาธุรกิจของคุณเติบโตไกลกว่าเดิมอีกวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พบกันทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน ทาง YouTube และ Facebook Page Sellsuki เริ่ม สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด